สวัสดีครับผมฟองจากช่อง FONG STUDIO ONE นะครับผม ก็วันนี้ผมก็มีของที่จะเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมหลังจากที่ผมได้หายไปนานนะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันอยู่เนาะ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับของที่ผมได้ซื้อมาเนาะ เดี๋ยวจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับผม
A few moments later.
เราก็จะมาแกะกล่องกันเลยนะครับผมเพื่อ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ นี้เลยนะครับผม จะเป็นรองเท้า Converse นะครับผม ของแท้นะครับผม ผมได้สั่งมาจาก Shopee นะครับผม นี่ นี่ข้างหลังก็ตามนี้เลย นี่ Made in เวียดนามนะครับผม อันนี้ของแท้นะครับผม เปิดออกมานะครับผม เราก็จะเจอเป็น สัญลักษณ์นะครับเนาะวันนี้จะมาดูรองเท้าเนาะ นี่นะครับผม ให้ดูนี่ก่อน นี่นะครับผม ถ้าของแท้นะครับ ก็จะมี สัญลักษณ์ตามนี้เลยนะครับผม แต่ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าของปลอมก็ก็สามารถลอกเลียนแบบแบบได้นะครับผม แต่ว่าของแท้มันจะมีจุดสังเกต หลายจุดนะครับผม ก็ นี่นะตัวนี้ก็จะมี คิว ซี นะครับบอกเขียนบอกนะครับผม นี่นะ คิว ซี ข้างบนนะครับผม โอเคนะ สินค้าตัวนี้ ตัวรองเท้านะครับ ก็จะเป็น ห่อหุ้มมา นี่นะครับ ภายในกล่องก็จะไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ก็จะมี รหัส อะไรก็ไม่รู้นะครับผม อ๋อ แล้วก็จะมีข้างๆนะครับ นี่นะครับ ข้างกล่อง ที่ผมซื้อมานะเพื่อนๆนะ มันจะเป็น Converse นะครับ เป็น Jack Purcell นะครับผม นี่เนาะ ก็จะเป็น Cotton โอ เอ็กซ์ นะครับ Black นะ สีดำเนาะ ส่วนรายละเอียดนี้ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปดูได้นะครับผม นี่เนาะ ขนาดที่ผมสั่งมานะครับ ก็จะเป็นเบอร์ สิบ ยู เอส นะครับผม ก็คือเป็นไซส์ของผู้ชายนะครับผม เอ่อ ถ้าเป็นของผู้หญิงก็จะเป็นขนาด สิบเอ็ดจุดห้า เนาะ Unisex นะครับ Unisex เนี่ย เก้า ยู เค ก็เป็นของ เอ่อ ขนาดไซส์ ยู เค นะ ถ้าเป็น อี ยู อาร์ ก็จะเป็นเบอร์ สี่สิบสี่ นะครับผม ผมใส่ สี่สิบสี่ เนาะ ก็ สี่สิบห้า ก็ น่าจะใส่ได้นะครับ แต่ว่าจะคับนะ ถ้า สี่สิบห้า เพื่อนๆต้องซื้อเป็นไซส์ขนาด สิบ สิบเอ็ด ยู เอส นะครับเพื่อนๆนะ มันมีไซส์สูงสุด ถึงสิบเอ็ด ยู เอส นะครับผม นี่ก็ขนาดเซนติเมตรก็จะเป็น ยี่สิบแปด เซนติเมตรนะครับผม นี่ก็จะเป็นสีดำนะครับ โอเค ตามนี้เลย กล่องก็จะมีแค่นี้นะครับผม ตัวรองเท้านะครับนี่ จะเป็นแบบนี้นะครับผม สวยมาก นี่นะ เพื่อนนะ เพื่อนๆตัวรองเท้าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น Converse Jack Purcell ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็คือจะเป็นปีล่าสุดเนาะที่ว่า รองเท้า Converse ที่ได้เปลี่ยนรูปแบบนะครับ ก็คือตัวตัวเดิมนะมันจะเป็น มันจะเป็นหน้าตาคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่า ตัวนั้นอะพื้นอะพื้นมันจะเป็นสีฟ้าใช่ไหมครับ แต่ตัวเนี้ยพื้นมันจะเป็นสีขาวนะผม นี่นะครับ สีขาวเนาะ แล้วก็มันจะมีสี สีอยู่ประมาณสองสีนะครับ สีดำกับสีขาวนะ เพื่อนๆ แล้วก็สี limited สี limited น่าจะเป็นสีสีเทานะ ถ้าผมจะไม่ผิดเพราะว่าผมเคยไปดูรีวิวมาอยู่เนาะ นี่ ตัวนี้ก็ก็ถือว่าเป็นปีล่าสุดนะครับเพื่อนๆ นี่ที่ผมรีวิวอยู่นี้มันเป็นปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับผม ก็ถือว่าห่างกันประมาณ สาม ปี นะครับผม สามสี่ ปี เนาะก็ถือว่าออกออกมานานนะครับผม แต่ว่ามันมันเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดแหละ แล้วก็ไอตัวจุดสังเกตนะครับ ก็คือ ข้างหลังเนี่ยโลโก้เนี่ยคำว่า Converse นะครับ Jack Purcell เนี่ยมันจะเป็นนูนๆนะเพื่อนๆ มันจะเป็นนูนๆขึ้นมาเลยนะครับผมนี่นะฮะ คือถ้าเป็นตัวเดิมเนี่ยมันจะมีแค่ตรงนี้ ไอตัวตัวสี่เหลี่ยมนะแล้วก็สกรีนคำว่า Converse อ่า Jack Purcell หรือเปล่า ตัวเดิมผมก็ไม่แน่ใจนะหรือว่าหรือว่าเขียนแค่ Jack Purcell นี่แหละ แต่ว่ามันมันจะสกรีนเฉยๆนะมันคือมันจะมันจะจางหรือว่าถ้าเราใส่ไปนานๆเนี่ยหรือว่าเราซักเนี่ยมันจะตัวนี้มันจะลอก ไวมากเลยนะครับผม ตัวตัวเดิมนะ รูปแบบใหม่ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ สวยนะอยู่นะเพื่อนๆนะนี่ก็จะเป็นลาย ตัวนี้จะเป็นคล้ายๆลายรองเท้า ทั่วไปนะเพื่อนนะที่ว่ามันมันจะชอบทำลายแบบนี้มาเนาะแต่ว่าของ Converse มันเขาจะเป็นลวดลายแบบนี้มันจะเป็นขีด อะไรของเขาเนี่ยเนี่ยตัวนี้จะเป็นคล้ายๆตัวอะไรตัว U หรือเปล่า นี่นะ เนี่ยก็เล่นลวดลายกันไปนะครับผม ส่วน ข้างหน้านะครับผม ข้างหน้าก็จะเป็นรูปยิ้มนะครับ รูปยิ้มนี่ก็คือจะแตกต่างกับตัวเดิมนะครับผม รูปยิ้มตัวเดิมเนาะ มันจะเป็นนูนๆนะครับ จับแล้วมันจะเป็นนูนๆ แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะยิ้มตัวใหม่เนี่ยมันจะเป็นร่องลึกเข้าไปนะครับผม เป็นสีดำนะ สีดำไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีดำนะครับ แต่ว่ารูปยิ้มเนี่ยมันจะเป็นสีดำนะครับผม ถือว่าสวยนะเพื่อนๆนะ ถือว่าสวยอยู่นะ นี่นะผมขนาด ไซส์ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ส่วนเชือกผูกรองเท้าเนี่ย บางคนนะครับเขาก็บอกว่ามันมันดีขึ้นนะครับ มันแบบว่าแน่นขึ้นกว่าเดิมเนาะ แต่ผมก็ดูแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยแตกต่างกับตัวเดิมเท่าไหร่นะ เชือกผูกรองเท้านะครับผม เนาะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็ตัว ตะไคร่ร้อยสายเชือกนะครับ มันจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จะมีเจ็ดรูนะครับผม บางคนก็จะบอกว่าของแท้เนี่ยจะมีจะมีเจ็ดรูนะครับผม ซึ่ง เท่าที่ผมไปดูรีวิวช่องอื่นมานะครับ เขาจะบอกว่ามันจะตั้งแต่ไซส์สี่สิบ เท่าไหร่นี่แหละ มันจะมีมันจะมีหกรูด้วยนะครับผม ถ้าเล็กลงไปเนี่ยมันจะมีหกรู สี่สิบประมาณสี่สิบกว่าหรือสี่สิบเท่าไหร่นี่แหละ มันจะเป็นหกรูลงไป แต่ถ้าเป็นสี่สิบสาม สี่สิบสี่ ถึงสี่สิบห้าเนี่ย จะเป็นเจ็ด เจ็ดรูแบบนี้เลยนะครับผม ก็ก็ขนาดรูก็จะไม่เท่ากันนะครับผม เนาะ ก็จะประมาณนั้นเลยนะครับผม นี่ส่วน ผ้าของเขานะครับ จะ ถือว่า ถือว่าดีนะครับผมถือว่าดี ข้างหลังก็การเย็บการอะไรก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม สวยงามนะครับผม ป้ายเป้ยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับผม นี่ ราคานะครับผม ราคาป้ายนะครับอยู่ที่ สองพันหกร้อย นะครับ แต่ผม ซื้อมาในราคา หนึ่งพันเก้าร้อย ปลายๆนะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อย ปลายๆรวมค่าส่งแล้วก็อยู่ที่ประมาณ สองพัน นิดๆนะครับผม นี่นะครับผม ตัวนี้ นำเข้านะครับวันที่หนึ่งมีนาเนาะก็ ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาอันนี้เดือนพฤษภาหกห้านะครับผม ก็ผ่านมาแล้วประมาณสองเดือนนะครับผม ก็จะประมาณนั้น สองสาม เดือนนั่นแหละ ผลิตที่เวียดนามตัวนี้ made in เวียดนามนะครับผม ตัวนี้มัน Converse เนี่ยของ Jack Purcell เนี่ย มันจะมี made in จีนนะครับ made in China นะครับแล้วก็ made in เวียดนาม แล้วก็ Made in Indonesia หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่หลักๆที่ผมเคยซื้อมาผมจะเคยเจอ จะเคยเจอแค่ Made in China นะครับแล้วก็ตัวนี้ Made in เวียดนามก็คือก็คือเป็นตัวแรกนะที่ผมได้ของเวียดนามมานะครับผม นี่เนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลย ส่วน ข้างในนะครับผมข้างในความแตกต่างนะครับผม ความแตกต่างก็คือ ข้างในนะครับจะจะสกรีนนี่เห็นไหม ผมเอา เชือกออกก่อน นี่นะ ข้างในก็เขาก็จะทำแบบสกรีนแบบนี้มานะเพื่อนๆนะมันจะเป็นสัญลักษณ์นะครับ แบบนี้เนาะ เขียนเขียนว่า Jack Jack Purcell นะครับผมแล้วก็เขียน the one with the the well the weight หรืออะไรเนี่ยสักอย่างนี่แหละ <laughs> เพื่อนนะก็จะเป็นประมาณนั้นเลยนะครับผมคือของเดิม ของเดิมถ้าผมจำไม่ผิดมันจะไม่มีตัวนี้นะ คือเขาจะไม่ได้ทำตัวนี้มานะของเดิมมันจะมีแค่ป้าย ตัวบอก รายละเอียดว่าผลิตที่ไหนนะครับแล้วก็ไซส์ตารางนะครับ คิว อาร์ code แค่นั้นเองนะครับผม ตัวนี้ก็แน่นอนนะครับผลิตที่เวียดนามนะครับผมนี่ Made in เวียดนามนะครับผม ก็บอกรายละเอียดไซส์นะครับบอกเอ่อ รายละเอียดต่างๆนะครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม สกรีน Converse นะตอนนี้ก็จะเป็น คิว อาร์ code เช็ค เช็ครายละเอียดรองเท้าของคู่นี้นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับผมก็จะมี เลข อะไรรหัสอะไรต่างๆนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับผม ที่สำคัญเลยก็คือ ตัวนี้นะครับ soft ตัวนี้สามารถถอดออกได้นะครับผมซึ่งตัวเดิมมันไม่สามารถถอดออกได้นะครับผม ตัวเดิมนะมันไม่สามารถถอดออกได้นะ นี่ soft ตัวนี้มันจะถอดออกได้นะเพื่อนนะนี่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะ นี่ soft ของเขาจะจะนุ่มๆหน่อยนะครับผม ก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงนะเป็นสีแดงลายเกล็ดเพชรนะครับผมนี่ระยิบระยับเลยแบบนี้เลยเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นเขียนคำว่าสกรีนคำว่า Converse นะครับผม ตัวนี้เขียนว่า Converse Comfort นะครับ Waist Soft อะไรเนี่ย คัดคัดช่อนคัดอะไรเนี่ย ผมออกเสียงไม่ถูกนะ นี่ก็สกินแบบนี้เลยนะครับผมเพราะตัวนี้จะเป็นเส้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 นนะ ถือว่าเท่ดีเนาะลาย แล้วก็ตัวข้างในนะครับ พื้นตัวนี้จะเป็นพื้นสีฟ้าเนาะ โอ้ นุ่มอยู่นะเพื่อนๆนะ ใช้ได้เลยนะครับผม นุ่มอยู่ นุ่มเลยแหละ ตัวตัวนี้จะแข็งนะครับผม พื้นข้างล่างนี้จะแข็ง แต่ตัวนี้จะนุ่มเนาะ แล้วก็บวกกับใส่ซอฟเข้าไปอีกก็จะถือว่าดีเลยเนาะ ใส่ถือว่าโอเคเลยนะครับผม แล้วก็การเย็บอะไรของเขาเนี่ยจะเป็นประมาณนี้เลยนะเพื่อนนะ นี่เห็นไหมการเย็บการอะไรของเขาเนาะ งานเย็บ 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 นี่ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ถือว่าสวยงามนะ ก็หลักๆจะมีประมาณเท่านี้นะเพื่อนนะ ก็ไม่ได้มีอะไร มากมายไปกว่านี้นะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่อยากจะได้นะครับผม ปัจจุบันเนี่ยทางร้านค้าออนไลน์ก็ขายกันเยอะนะครับ แล้วก็ราคาแต่ละร้านเนี่ยจะไม่เท่ากันนะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากได้ อยากได้ราคาที่โอเคนะครับ ไม่แพงมากนะ ไม่แบบว่าราคาเต็มนะ แต่ถ้าเราไปซื้อกับหน้าร้านอ่ะกับหน้าช็อปในห้างน่ะ มันจะราคาเต็มนะครับ จะเป็นราคา สองพันหกร้อย นะครับ สองพันหกร้อย ทั้ง ทั้งนี้เลยนะครับผม ราคามันจะอยู่ที่ สองพันหกร้อย บาทนะครับผม แต่ว่าถ้าเราซื้อออนไลน์นะครับ เราก็จะได้ราคาที่มันถูก ถูกลงนะครับผม แต่ว่าเพื่อนๆก็ต้องดูร้าน ร้านที่เราซื้อดีๆนะครับผม เพราะว่าบางร้านเนี่ย เขาเอาของปลอมมาขายก็มีนะ ของลอกเลียนแบบก็มีนะครับผม ก็อยากให้เพื่อนๆดูตรงนี้ดีๆนะครับผม ถ้าเพื่อนๆนะครับ สนใจนะครับ อยากจะได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ในการสั่งซื้อไว้ให้นะเพื่อนๆนะ แต่ว่ามันก็มี มันก็มีหลายร้านที่ขายแหละ แต่ว่าร้านที่ผมได้มาเนี่ยราคาถือว่าค่อนข้างที่จะถูกเลยนะครับผม แต่ก็ไม่รู้นะว่าเขาจะปรับราคาขึ้นอีกหรือเปล่านะครับ หรือว่าราคาจะขยับไปที่ สองพันหกร้อย หรือเปล่าเนาะ แต่ว่ามันก็มีโปรลดเรื่อยๆนะครับผม ร้านนี้ก็ถือว่าเป็นร้านที่ไว้ใจได้นะครับ เป็นร้านที่ขายของแท้นะครับผม ผมรับประกันเลยนะครับว่าเป็นของแท้นะครับผม เนาะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ชอบนะครับ คลิปนี้นะครับ แล้วก็เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์เนาะ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามมาให้กับช่อง FONG STUDIO ONE ด้วยนะครับผม ก็ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผม แต่ว่าก็พยายามจะถ่ายคลิปให้เพื่อนได้รับชมอยู่นะครับผม อยู่ ถือว่าแต่ก็ไม่ได้หายไปนาน เลยนะครับผมก็ยังลงคลิปอยู่เรื่อยๆนะครับ สำหรับเพื่อนคนไหนที่ยังติดตามอยู่นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับในทุกๆคลิปเลยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆคนที่ติดตามกันอยู่เนาะ ผมก็ขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปผมนะครับถ้าคลิปผมมีประโยชน์นะครับหรือว่ารีวิวสินค้าตัวไหนที่เพื่อนๆต้องการเนี่ยแบบว่ากำลังหาสินค้าตัวนี้อยู่นะครับก็มาดูรีวิว ที่ช่องผมได้นะครับเป็นการประกอบการตัดสินใจในการจะซื้อสินค้าของชิ้นนั้นนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงมีเท่านี้นะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย